สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับการลง Windows 7 ด้วยตัวเองนะครับ หลายคนที่เคยมีปัญหาอาการคอมพิวเตอร์หมดอายุหรือว่าโดนไวรัสนะครับ และต้องนำคอมพิวเตอร์เนี่ยไปที่ร้านเพื่อทำการลง Windows แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายครั้งละ 200-300 บาทนะครับ โดยในวันนี้คุณจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนั้นต่อไปเมื่อคุณทำการลง Windows 7 ด้วยตัวเองเป็นนะครับ โดยสิ่งที่คุณจะต้องเตรียม อันดับหนึ่งนั่นก็คือ เจ้านี้ครับ แผ่น Windows 7 และก็ 2 นะครับ คอมพิวเตอร์ที่คุณทำการจะติดตั้ง Windows 7 และขั้นตอนจะทำยังไงต่อไปนะครับ ติดตามได้เลยครับผม หลังจากที่เราเห็นข้อความดังกล่าวให้เรากดปุ่มใดก็ได้บนคีย์บอร์ดเพื่อทำการ boot CD เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ในการ install Windows 7 ในหน้านี้คือการติดตั้งภาษานะครับ โดย ผมจะติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษก่อน แต่ถ้าท่านใดต้องการจะติดตั้งภาษาไทยก็สามารถทำได้โดยการเลือกภาษาไทยนะครับผม จากนั้นทำการกด next กด install now จากนั้นให้เรากดยอมรับแล้วก็ next หน้าต่อมาคือการอัปเดตและการติดตั้งขั้นสูงนะครับ โดยในที่นี้ให้เราเลือก custom ในหน้านี้คือการ delete กับ format แล้วก็เพิ่มนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ delete ออกทั้ง2ไดรฟ์นะครับ จากนั้นทำการกด next ต่อไปเป็นการตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมชื่อว่า deal กด next ตั้งเวลา กด next เลือกนะครับ network เสร็จแล้วครับผมแค่นี้เอง การลง Windows 7 ไม่ยากเลยใช่ไหม